ถ้าวันนี้คุณจะเริ่มต้นทำออนไลน์ เปลี่ยนจากการเป็นลูกค้ามาเป็นผู้ขายบ้าง คุณต้องรู้สามสิ่งนี้ เป็นเรื่องง่าย ๆ ที่หลายคนขายของไม่ได้ แต่คุณมองข้ามอ่ะ ข้อหนึ่งค่ะ วันนี้คุณต้องมองย้อนกลับไปในตอนที่คุณเป็นลูกค้า คุณสั่งซื้อสินค้ากับแม่ค้าโปรไฟล์แบบไหน แบบแรกคือเป็นคนที่ดูสะอาดสะอ้านดูดี และก็แบบที่สองเป็นคนที่สภาพดูไม่ได้เลยนะคะ ดูเหมือนโจรด้วยซ้ำบางทีเนี่ยตัวเองขายอาหารเสริมลดน้ำหนัก แต่ว่าตัวเองก็ยังอ้วนอยู่เลย สภาพก็ดูไม่ได้ คุณเลือกแบบไหน ข้อสองค่ะ วันนี้คุณชอบคนที่พูดจาไพเราะหรือชอบคนที่ด่า คุณชอบแบบไหนอะถ้าคุณชอบแบบนั้นคุณก็แค่เลือกเป็นแบบนั้น และข้อที่สามคุณชอบแม่ค้าคนที่เอาแต่ส่งข้อมูลให้กับคุณ ปึ้งปึ้งปึ้งรายละเอียดสินค้าทุกอย่างอะส่งให้ลูกค้าอย่างเดียวเลย หรือคุณชอบคนที่ถามคุณสนใจในตัวคุณ แล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันกับคุณ ว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันจะช่วยเหลือคุณได้ยังไงบ้าง เริ่มต้นการขายด้วยวิธีง่ายๆ ในวันนี้ คือเลือกก๊อปปี้แม่ค้าคนเนี้ยและเป็นเหมือนเขา เพราะเขาขายของให้กับคุณ